นี่คือปืน Assault Rifle ที่ยิงรัวอย่างกับปืน เอส เอ็ม จี ซึ่งปืนนี้ก็คือ เอส จี ห้าห้าสอง จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เอ้ย กูจะตายแล้ว เกมระเบิดไป ซีโฟ ดังไป ตายไหมตายไหม <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งโคตรสะใจป่ะจังหวะนี้ ซีโฟ เอาติดตัวมันด้วย ติดตัวมันด้วย มอบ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 เย็ด <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งโดน ซีโฟ ตัวเองด้วย มันก็ตายด้วย จังหวะนี้ เอายิงยิงเรียบร้อยหนึ่งคิว เอาซีโฟ เอาโดนไปด้วย โดนไปด้วย <laughs> ตายไหมตายไหมเรียบร้อยหนึ่งคิวอู้สองคิว ไอ้รถนี้ยังไงยังไงหนึ่งสองตายไหมตายไหมเฮ้ยนั่นเรียบร้อยอู้ Yo what's up man สวัสดีครับพบกับผม doctor S และก็กลับมาเช่นเดิมเหมือนเคยนะครับ กับเกม Delta Force หลังจากห่างหายไปเป็นอาทิตย์ ในที่สุดผมก็กลับมาเล่นเกม Delta Force และหลายครั้งที่ผมสังเกตเห็น ผู้เล่นหลายคนที่ชอบใช้ปืนก็มีหลักๆอยู่สองกระบอกนะครับ ที่เห็นผู้คนชอบเล่นเยอะ อย่างเช่นไอ้เจ้ากระบอกปืนใหม่อย่าง ซี ไอ สิบเก้า และก็นี่ปืนที่ผมถืออยู่นั่นก็คือ เอส จี ห้าห้าสอง ผมจะลองทดสอบดูปืนเดิมๆก่อนนะครับ เกียม เริ่ม โอ้โห โอ้โห ดูดี ดูดี ความรัวของปืนนี้ โคตรรัว ถึงว่าละทำไมคนถึงเห็นชอบซะเยอะ โอ้โห ปืนนี่อย่างนิ่ง และก็โคตรรัวเลย เอาละมาดูในส่วนของแต่งปืนนะครับ และก็เหมือนเดิม เริ่มต้นที่พานท้าย ผมจะใช้เป็นเอ่อ Cardinal Advanced Combat Stock มาดูในส่วนของด้ามจับปืนนะครับ ผมจะใช้เป็น Phantom Rear Grip ส่วนแมกกาซีนผมก็จะใช้เป็นขนาด สี่สิบ นัด ส่วน scope นั้นผมก็จะใช้เป็นแบบเหมือน เอ็ม สิบหก ในคลิปที่แล้วนะครับ อย่าง เอ็กซ์ ซี โอ จี Assault คูณ สามจุดห้า เท่า ส่วนลำกล้องปืนนั้นผมก็จะใช้เป็น เอส จี ห้าสอง Night Heavy มาดูในส่วนของแต่ง handguard นะครับ ผมจะใช้เป็น ดี ดี Python Handguard ส่วน handguard ด้านหน้าผมก็จะใช้เป็น เค ซี Hound Handguard มาดูในส่วนของเลเซอร์นะครับ ผมจะใช้เป็น พี อี คิว ทู ซึ่งจะเป็นเลเซอร์สีแดงนะครับ และก็มาดูในส่วนของปลายกระบอกปืนนะครับ ผมจะใช้เป็น Besson Horizon Compensator มาดูในส่วนของแต่งสุดท้ายนะครับ อย่าง grip ปืน ผมจะใช้เป็น แซด เอฟ จี Tactical Grip และนี่ครับท่านผู้ชม ปืนที่ผมแต่งในวันนี้อย่าง เอส จี ห้าห้าสอง จากปืนเดิมๆที่ผมว่าไม่สวย แต่ว่าพอมาแต่งนี่รู้สึกว่าโอ้โห อย่างเท่เลย เอาละเตรียมไปรับชมในการทดสอบปืนนะครับ และนี่ครับคือ เอส จี ห้าสอง กับสำหรับของแต่งอันที่ผมแต่งนะครับ แม่มันช่างเท่ซะเหลือเกิน เอาละเกมทดสอบปืน โอ้โห โอ้โห โคตรรัว นี่ทั้งรัวทั้งนิ่ง reload กระสุน ยิง โอ้โห ปืนอะไรมันจะรัวขนาดนี้วะ โอ้โห ระยะนี้ถือว่าได้อยู่ ถึงว่าทำไมคนถึงชอบมาเล่นปืนนี้ แม่งอย่างรัว <laughs> เอาละหลังจากทดสอบแล้ว เกมไปรับชมเกมกัน Let's go เอาแล้ว เริ่มเกมแล้ว แต่ก่อนอื่นนั้นขอหาที่ตั้งกันจุดเกิดก่อน เออ เอาไว้ดีในนี่นี่นี่เอาไว้ตรงนี้ นี่แหละที่ซ่อนอันอย่างดี แล้วดูเครื่องบินเหมือนเดิม ก็ตกที่เดิม ตูม <laughs> เวลาที่ผมเล่นด่านนี้ที่ละเอียดเห็นเครื่องบินอันนี้ กำลังจะโดนอันยิงตกนี่ ผมนี่รีบโฟกัสไปที่เครื่องบินเลย เฮ้ย ใครยิง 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 เฮ้ยนั่น what เอียงวะ <laughs> โอ้โห ยังเร็วเลยเมื่อกี้นี่ เอาใครตายนั่น หาที่จุดเกิด เฮ้ยนั่นนั่น เชี่ย แม่งไม่ตาย โอ้โห ขนาดนี้ที่ปืนผมแต่งนี่ ยังโหดแล้วนะเนี่ย เอามันไม่ลงว่ะ แต่ดีมีเพื่อนมาซุบไว้ reload กระสุน เฮ้ยนั่นนั่นนั่นใครใคร เรียบร้อย หัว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  เอาไม่ตาย เฮ้ยใครใครเรียบร้อย เฮ้ยนั่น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  หมอไปนี่ก็โดนไปดิ headshot ไปเอ้ยหมอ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 อย่าโดน <laughs> แม่งโดนจนได้ เฮ้ยนั่นนั่นนั่นได้ยินเสียงคนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยนั่นนั่นนั่นเรียบร้อย อยู่ไหนอยู่ไหนอู้นั่นนั่นนั่นเรียวกระสุนก่อนจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ย ตายไหมเรียบร้อย โคตรนิ่งเลยปืนนี้ถึงว่าละทำไมอันคนชอบเล่นปืนนี้เยอะจัง เอ้ย เรียบร้อยอุ้ยนี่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  <laughs> ลบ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  reload กระสุน เฮ้ยมันได้ยินเสียงคน อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ย ตายไหม อุ้ยไม่ตายอีเชี่ยนิดเดียวปืนพกปืนพก sniper ไม่โดน กูกูนี่แหละโดน <laughs> เรียบร้อย อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยใครยิงระเบิดมาเฮ้ยนั่นนั่นนั่น เรียบร้อยไอ้นี่ใช่ไหมยิงระเบิดมาเดี๋ยวเอ้ยไม่ทันไม่ทัน <laughs> แม่งไม่ทันจริงๆโอ้ยังไวมากเจอศัตรูแต่ละตัวนี้เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนชุบกูหน่อยชุบกูหน่อย มาชุบเร็วเร็วเพื่อนเพื่อนเพื่อน แบบนั้นแหละเอาเอาเอา <laughs> เพื่อนเอาเอาเรียบร้อยเพื่อนน็อกหมดเลย โอ้ยไอหมอนั่นก็ไม่ช่วย เฮ้ยนั่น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  เรียบร้อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยลบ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 จังหวะนี้เฮ้ยนั่นนั่นนั่น ไอ้เหี้ยไม่ตาย เออเรียบร้อยมีคนคนมายิงให้แล้ว โอ้แม่งยังเดือด จังหวะนี้เก็บข้าม กระโดด เฮ้ยเฮ้ยใครยิง sniper เฮ้ยนั่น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  โอ้ยกูก็ไม่น่าเอาหัวไปโผล่แบบนั้นเลยวะ <laughs> เฮ้ยไม่น่าเลย เกียมหยิบธนูเกียมยิง สแกนหาคน อู้ เป็นกองเป็นกอง อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยนั่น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  โผล่มาไปนี่เรียบร้อย เดี๋ยวโดนกระสุน เฮ้ยมันอยู่ในศัตรู แน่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 นี่ยิงไม่โดนกูดอก <laughs> จำแล้วกูจำได้กูจำได้มึงนี่แหละที่ยิงเงินหัวกูและจังหวะนี้ยิงธนูไฟฟ้าไป เอาโดนด้วยโดนโดนโดนตายไหมตายไหมอู้อู้ เรียบร้อยสองคิว อู้โผล่หัวไปนี่โดนเอาเอากูเกือบตาย <laughs> เฮ้ยนั่นนั่นนั่นอุ้ยกูตายเรียบร้อยแม่งพูดไม่ทันขาดคำ เอ้ย โอ้ยไม่ได้การแล้วซีวันจะอันโดนยึดแล้ว เฮ้ยนั่นนั่น เรียบร้อยหนึ่งคิวอุ้ยอุ้ย เชี่ยโคตรเร็ว จังหวะนี้เกียมยิงธนูไฟฟ้า เยี่ยม เอ้ยโดนไหม แต่จังหวะนี้ ตั้งที่จุดเกิดก่อน อยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยอุ้ยนั่นหนึ่งคิวสองคิววู้ อยู่ไหนอยู่ไหนนั่นนั่นนั่นเฮียกระสุนหมดก่อนจังหวะนี้ อยู่ไหนเฮ้ยนั่นนั่นนั่น ตายไหมหนึ่งคิวอุ้ย แม่งเอาไม่ทันว่ะจังหวะนี้ เฮ้ยนั่นนั่น นี่เฮียมอบก่อนมอบก่อนมอบก่อนจังหวะนี้รีโหลดกระสุน เฮ้ยนั่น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 เรียบร้อยหนึ่งคิว คิวที่สองยังไม่มาคิวที่สอง เย้ อุ้ย แม่งมาเป็นอันขโยงเลยเฮ้ย รีบเกิดรีบเกิดรีบเกิดเออตั้งจุดเกิดตรงนี้ก่อนเฮ้ยนั่นนั่นหนึ่งคิว สองคิวเรียบร้อยมอบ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  ระเบิดไประเบิดไป โดนไหมโดนไหม เอาไม่โดนวะเฮ้ยโดนแต่ไม่ตาย อุ้ยคุณนี่แหละตาย <laughs> ดีที่เห็นได้หนึ่งอันแอซิดเฮ้ยนั่นนั่นเอ้าเออนึกว่าจะเป็นสู้มันไปได้แล้ว เพื่อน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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เฮีย เฮ้ยช่วยหน่อยเพื่อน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 โอ้ยช่างแม่งเถอะ ไปเกิดก่อนดีกว่า เฮ้ยเอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนศัตรูเฮ้ยนั่นนั่นนั่นเรียบร้อยหนึ่งคิว เชี่ย เออแบบนั้นแหละมันก็น็อกเหมือนกัน เฮ้ยนั่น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 ตายไหมตายไหมเฮียไม่ตายเฮ้ยกูจะตายแล้วเกมระเบิดไปซีโฟดังไปตายไหมตายไหม <laughs> ไอ้เหี้ยมันโคตรสะใจว่ะ อันก่อนผมจะตายผมมันเอาอัน ซี โฟ ดักไว้แล้วมันก็โดนเฮ้ยแต่นี่นิวเคลียร์ เอ้าไม่โดนใครสักคนเลยเหรอ เอ้าใครยิงนิวเคลียร์วะเมื่อกี้นี่ เฮ้ยนั่นนั่นตายไหมตายไหมเรียบร้อย headshot reload กระสุนเอาแล้วทีมเราโดนยึดแล้ว โอ้ยแสบตาโว้ยเฮ้ยโดนยิงโดนยิงอยู่ไหนเฮ้ยยิงเฮียไม่ตายยิงเฮียไม่ตาย จังหวะนี้ ซี โฟ เอาติดตัวมันด้วยติดตัวมันด้วยมอบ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 ยัด <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งโดน ซี โฟ ตัวเองด้วยมันก็ตายด้วย โอ้ยเวรกรรมตามทันเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เอาละเก็บขึ้นสลิง เฮ้ยนั่นนั่นนั่นรถรถรถจังหวะนี้เอายิงยิง เรียบร้อยหนึ่งคิวเอา ซี โฟ เอาโดนไปด้วยโดนไปด้วย <laughs> ตายไหมตายไหมเรียบร้อยหนึ่งคิวอู้สองคิว ไอ้นั่น โคตรสวยเลยมาโดนอัน ซี โฟ เราเอง <laughs> เรียบร้อยชนะอู้ แม่เกมแรกในวันนี้ก็ชนะไปแล้ว แม่เกมนี้ผมฆ่าไปแค่ยี่สิบหกคนเองโคตรน้อยเลยสำหรับผมนะ เอาละเกมที่สองเริ่มต้นกัน let's go เฮ้ยนั่นนั่นนั่นหัวใครเรียบร้อยหนึ่งคิว reload นั่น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  reload ศูนย์เรียบร้อยสองคิว ตายไหม เรียบร้อยสามคิว อู้ยังเดือด บอกแล้วว่าเรากำลังเอาจริง นั่นนั่นกูบอก <laughs> กูเพิ่งเงินพูดหยกๆว่ากำลังเอาจริงแม่งเอ้ยโดนรถอันสกัดดาวรุ่งไว้ ไอ้รถนี้เดี๋ยวผมจะต้องทำลายมันให้ได้กันครับ ไอ้รถนี้ยังไงยังไง หนึ่ง สองตายไหมตายไหมเฮ้ยนั่นเรียบร้อย วู้ เรียบร้อยไอ้รถหุ้มก่อนนั้นแตกไปแล้ว เรียบร้อย headshot เฮ้ยเอ้ยหลบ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  เฮ้ยนั่นนั่นนั่นเห็นหัวคนเห็นหัวคน โดดไป มองมองเฮ้ยนั่นนั่นนั่นมึงยืนอยู่ทำไม headshot ไปดิ เฮ้ยยังมียังมียังมี อยู่หลังนั่นหลังนั่น เดี๋ยวเรากระสุนก่อนจังหวะนี้ใจเย็นเย็นใจเย็น เฮ้ยนั่นนั่นยิงเชี่ยไม่ตายไม่ตายโดดไปโดดไป อยู่ไหน เรียบนี้เรียบร้อย ฮู้ เฮ้ยนั่นนั่นเรียบร้อยหนึ่ง assist เฮ้ยนั่นนั่นนั่นเรียบร้อยหนึ่ง kill สอง kill วู้ บอกแล้วว่าปืนนั่น เอส จี ห้าสองนี่แม่งยังโหด ถึงว่าแหละคนชอบมาเล่นปืนนี้เยอะเฮ้ยนั่นนั่นซุปกันเหรอเรียบร้อย ใจเย็นใจเย็นเพื่อนเพื่อนเอ้ย ตายไหม ยิงแบบนี้โดนไหมโดนไหมเฮ้ย เฮ้ย ไม่ทันปะเอาแล้วมันซุปเพื่อนแล้ว โอ้ยนั่นนั่นนั่นไอตัวไกลนั่น เชี่ยไม่ตาย จังหวะนี้ เรียบร้อยตายเฉย เฮ้ยยังมียังมีโอ้ยเรียบร้อยเพื่อนน็อกแล้วเอ้ยเต้นนี่ หนึ่งคิวสองคิว เฮ้ยคิวที่สามยังไม่มาเดี๋ยวโดนกระสุน หมอแบบนี้ก็โดนไปดี headshot วู้เฮ้ยเอ้ยนั่นนั่นนั่นยังเห็นศัตรูอยู่ ปืนพกปืนพกจังหวะนี้ตายไหม เรียบร้อย เก้าสิบแปดเอ้ย จังหวะนี้อุ้ยจะ ซี โฟ ไม่ทันเฮ้ย ไอเราก็จะรอดักกันเครื่อง ซี โฟ ไปแต่แม่งเงินโดนก่อนไม่น่าเลย จังหวะนี้วิ่งซัดเฮ้ยนั่นนั่น เรียบร้อยหนึ่งคิวหาที่หลบก่อน เฮ้ยกำลังเรียวศูนย์เปลี่ยนปืนพกเรียบร้อย headshot อู้ เฮ้ยนั่นนั่นนั่น หนึ่งคิวเฮ้ยนั่นนั่นมาอีกแล้วมาแล้วเรียบร้อยสองคิวเฮ้ยถอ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 ย reload กระสุน อยู่ไหนอยู่ไหนเอ้าตายหมดแล้ว เฮ้ยนั่น อ่าได้หนึ่ง assist ไปไปไปปีนขึ้นไป นั่นนั่น ไอ้เชี่ยเชี่ยเกือบตายเกือบตายจังหวะนี้ ซี โฟ ซี โฟ โยนไปโดนไหม อ้าวโดนเฉย <laughs> โดนยิงไหม โดนไหมอุ้ยโดนแต่ไม่ตาย เฮ้ยยิงอู้คิวรัวๆตายไหมตายไหมอุ้ย แม่งเอ้ย โดนจนได้ เออแบบนั้นแหละหนึ่ง assist โอ้ยขับรถไปจังหวะนี้ เฮ้ยนั่นนั่นศัตรูชนไปเลยเรียบร้อย
Strategic beacon ready to deploy.
<laughs> หนึ่งคิวเปลี่ยนมาเป็นปืนปืน อยู่ไหนอยู่ไหน ยิงยิง เชี่ยไม่ตาย เฮ้ยไอ้นี่นี่ เรียบร้อย เฮ้ยนั่นนั่นนั่น เชี่ยไม่ตาย เอาตายเฉย <laughs> จังหวะนี้ยิงมั่วเราโดน เฮ้ยนั่นนั่น เรียบร้อยหนึ่งคิวตายไหมเฮียไม่ตายเปลี่ยนปืนพกยิงเรียบร้อยวู้อย่างกระจรวิก reload กระสุน เตรียมพร้อมเฮ้ยนั่น เรียบร้อย มามามาเพื่อนเราจะซุ่มให้ โอ้โหแล้วเพื่อนน่ะน็อกสองคนเลย ไปไปไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนไป มามาอีกคน โอ้ฆ่าได้สามสิบหกคนแล้วเหรอ เฮ้ยนั่นอะไรไปแป๊บเรียบร้อย reload กระสุน เตรียมพร้อม เฮ้ยนั่นนั่นตายไหม อู้ได้แค่หนึ่ง assist เรียบร้อยหนึ่ง kill reload กระสุนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ตายอุ้ยคุณนี่แหละตาย <laughs> มันก็ใช้ปืนแบบเราเหมือนกัน เฮ้ยนั่นนั่นโอ้โหโอ้โหตายไหมหนึ่ง kill อุ้ยอุ้ยโดนระเบิดโดนระเบิด โดน อาร์ พี จี ตายไหมเรียบร้อยอีกหนึ่ง kill เฮ้ย หลบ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 เปิด smoke ไป อยู่ไหนมันอยู่ไหนเฮ้ยนั่นนั่นโซนไปดิ <laughs> อู้การรัวๆ ไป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 เอ้ยเอ้ยตายไหมตายไหมตายไหมเรียบร้อย ไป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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนอีกเข้ามาเฮ้ยเอ้ย ไอ้นี่ตายไหม โอ้ยไม่ตาย เฮ้ยนั่นนั่นนั่น ตายไหม ตายไหมอุ้ยได้แค่ assist
ทันไม่ทันเพื่อนโทษที
เฮ้ยคนไทยเหรอนี่ เอ้าผมเล่นนั่นกับคนไทยเหรอนี่ เฮ้ยเรียบร้อย บี สอง ใกล้จะยึดเสร็จแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วเฮ้ยนั่นนั่นตายไหมเรียบร้อยอีกหนึ่งคิว เรียบร้อยวู้ ไปไปไปบุกขึ้นไปบุกขึ้นไปเฮ้ยก่อนจะบุกยังมีศัตรูอยู่ตายไหมตายไหม ตายไหม เรียบร้อยตายโดนรถชนไปดิ <laughs> วู้
เปิดปืนร้อนปืนร้อน
เฮ้ยนั่นนั่นไอ้นี่ทำอะไรทำอะไรไอ้นี่ เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยตายไหม ตายไหมเรียบร้อย อู้ ขับรถอันขับรถอันนี้นี่รู้สึกว่าค่าได้เยอะมากนี่เรียบร้อย ไปไปเฮ้ยนั่นตายไหม เรียบร้อยเอาเอาเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยถอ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 ย
เพื่อนเพื่อนไปไหนเพื่อนเพื่อนเพื่อน
อู้
ใจเย็นเพื่อนจะ
เออได้ได้ได้โอเคโอเคเพื่อน เฮ้ยนั่นนั่นนั่น หนึ่งคิวสองคิวอู้ สี่คิวที่สามมาไหมเรียบร้อยคิวที่สามมาแล้ว อุ้ยอุ้ยนั่นนั่นนั่นรถรถรถฝั่งมัน หาที่กำบังหาที่กำบัง
เออรถถัง
เฮ้ยนั่นนั่นเรียบร้อยหนึ่งคิวเฮ้ยอยู่ไอ้ป้อมปืนเรียบร้อยไอ้ป้อมปืนก็ตาย วันนี้ต้องเอารถเข้าไปในจุดอัน บี สอง นะครับ ลุยลุยลุยตายไหม เยียบเยียบเรียบร้อยหนึ่งคิว ไปไปเข้าไปเข้าไป เฮ้ยศัตรูศัตรู ยิง เรียบร้อยตายเฮ้ยโดน ซี โฟ ซี โฟจะแตกจะแตก
จะ รถจะระเบิดเอาไหมเพื่อน
นี่ ดีแต่รถไม่แตก โอ้ยโอ้ยรถจะแตกแล้วรถจะแตกแล้วนี่นี่กระโดดไปเฮ้ยนั่นนั่น หนึ่งคิวสองคิว reload กระสุนเฮ้ยเรียบร้อยกูตาย <laughs> โอ้ได้อันดับหนึ่งแล้วนี่ บุกเข้าไปบุกเข้าไปเฮ้ยยะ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 อุ้ย โดน อาร์ พี จี
<laughs>
เฮ้ย ไหนมาดูอุ้ยทุกคน อัน missile อันผมถึงอันเป้าแล้วเกียมผมจะเรียก missile ลงไปที่ตรงกลางนี้เลย เกมดูเกมดูเกมดู
Coordinate sent.
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อุ้ยเกือบตายเกือบตายไอ้เหี้ยหลบก่อนหลบก่อน ใส่ชุดเกราะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยเกียมมาแล้ว มาแล้ว เกียม เกียมดูครับท่านผู้ชมตายไหม โอ้ <laughs> โอ้ได้แค่ห้าคนเอง ถือว่าน้อยมากครับ เฮ้ยโดน sniper โดน sniper มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเพื่อนเนี่ยไม่เห็นที่ผม mark นะ อะไรอ่ะ
One objective left. You're almost there.
เหลือตัวเดียว สวย
ใครเป็นสม
Allied troops launching an assault on objective Charlie two. Come to support.
ช่วยหมอที ช่วยหมอที
Strategic beacon deployed. Neutralize objective Charlie two.
ช่วยหมอด้วย
Prepare for the enemy counter. Taking a critical objective from the enemy. Nice work.
ไซโยนาระเลย
เรียบร้อย
โอ้โห แล้วในเกมนี้ผมฆ่าไป เจ็ดสิบห้า คน อย่างเยอะ โอ้ ได้อันดับหนึ่งด้วย เอาล่ะ ในคลิปนี้ก็จบเพียงแค่เท่านี้นะครับท่านผู้ชม และในสัปดาห์หน้าเกม Delta Force ก็จะอัปเดตซีซั่นใหม่ แล้วมาดูกันว่าในด่านใหม่และก็ตัวละครใหม่ และก็ปืนใหม่นี้จะสนุกและก็โหดแค่ไหน เกมไปรับชมกันในสัปดาห์หน้า เอาละครับ ในคลิปนี้ก็จบเพียงแค่เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย see you again bro.